เทคนิคการวางผังโครงการให้ขายง่ายนะฮะ หลายโครงการพลาดตั้งแต่บนกระดาษ เพราะวางผังโดยไม่เข้าใจพฤติกรรมคนซื้อจริงนั่นเองนะฮะ บางโครงการถนนแคบ บ้านแน่น ไม่มีที่กลับรถ โอ้โห เป็นไปได้นะฮะ บางแปลงอยู่ดีๆก็กลายเป็นที่ตาบอด ขายไม่ได้ตั้งแต่วันแรก บางโครงการสร้างสวนไว้กลางแปลง แพงที่สุด แต่ไม่มีใครอยากจอง สุดท้ายนะฮะ บ้านขายยาก ไม่ได้เพราะแบบไม่สวยครับ แต่เพราะผังโครงการเนี่ย วางแล้วเนี่ยมันขายไม่ได้ตั้งแต่ตั้งต้นต่างหากเนาะ ดังนั้นผังโครงการที่ดีนี่ครับ ไม่ได้แค่ดูสวยจากมุมสูงนะฮะ แต่มันขายง่ายตั้งแต่เปิดจอง เพราะผังที่วางดีทำให้ลูกค้ารู้สึกอยู่ตรงนี้แล้วคุ้มตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินเข้ามาดู และถ้าคุณเข้าใจหลักคิดในการวางผังนะฮะ คุณจะเปลี่ยนที่ดินเปล่าให้กลายเป็นโครงการหมู่บ้านที่ขายตัวเองได้ตั้งแต่เริ่มต้น แม้แต่ยังไม่สร้างเลยนั่นเอง วางถนนให้ลูกค้าเห็นบ้านทุกหลัง ไม่ควรมีมุมอับหรือแปลงที่ซ่อนอยู่นะฮะ จัดแปลงมุม แปลงสวนให้มีจุดเด่น ราคาเพิ่มได้นะครับ เพื่อสร้างมูลค่าเฉลี่ยให้ทั้งโครงการได้สูงขึ้น คำนวณสัดส่วนพื้นที่ถนนส่วนกลางนะครับ ให้อยู่ในจุดที่เราควบคุมได้นะครับ ไม่น้อยและก็ไม่มากเกินไป เพื่อไม่ให้ต้นทุนแฝงกินกำไรเรามากเกินไปนั่นเองนะฮะ วางแนวบ้านไม่ให้หันทิศรับแดดเยอะๆนั่นเองนะครับ เพื่อเพิ่มความน่าอยู่ให้กับบ้านแต่ละหลังนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มต้นทุนในการก่อสร้างนั่นเอง สร้างภาพจำด้วยการออกแบบทางเข้า ป้ายโครงการให้โดดเด่นซุ้มโครงการนะครับ มองมาแต่ไกลนี้เด่นมากเลยนะฮะ แล้วก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นตั้งแต่แรกเห็นนั่นเองนะครับ อย่ามองแค่แบบบ้านในโครงการ แต่ให้มองภาพรวมทั้งผืนทั้งโครงการว่ามันจะขายอย่างไรนั่นเองนะฮะ เพราะผังโครงการที่ดีคือเครื่องมือการตลาดที่ทำงานแทนคุณทุกวันฮะ บ้านสวยช่วยให้ขายได้ แต่ผังที่ดีเนี่ยนะครับทำให้ขายง่ายตั้งแต่ยังไม่เปิดโครงการด้วยซ้ำคำถามก็คือฮะ คุณกำลังวางผังเพื่อสร้างบ้าน หรือวางผังเพื่อสร้างยอดขายของโครงการครับ